สวัสดีครับ ผมพอล ภัทรพลศิลปาจารย์ครับ ผู้เขียนหนังสือเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตรครับ ถามว่าอะไรเป็นแรงบันดาลใจให้เขียนเล่มนี้ก็คือผมว่าหลักๆคืออยากจะ อยากจะแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็ส่งต่อความรู้ที่ผมได้มา หนังสือเล่มนี้จะสอนให้คุณเนี่ยรู้วิธีเกษียณเร็วขึ้น ยี่สิบถึงสามสิบ ปี แต่ไม่ใช่เกษียณเพราะว่ามีเงินเก็บก้อนใหญ่ก้อนหนึ่งไม่ใช่นะฮะแต่เกษียณเพราะว่าคุณเนี่ยสามารถมีเงินไหลเข้ามาทุกวันทุกเดือนแม้ตัวคุณไม่ต้องทำแล้วก็ตาม หกเจ็ด หลักเรื่อยไป หนังสือเล่มนี้จะแยกแยะด้วยว่าคำว่ารวยกับอิสรภาพทางการเงินนั้นมันต่างกันยังไง ซึ่งผมกล้าพูดเลยว่าเคยผ่านมาทั้งสองอย่างแล้ว แล้วก็ มันต่างกันฟ้ากับเหวจริงๆ คือเล่าย่อๆแล้วกันว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมเองก็เป็นคนหนึ่งที่เคยอยากจะเกษียณเร็วนะครับ ตอนนั้นเมื่อก่อนเล็งไว้ที่อายุ สี่สิบห้า ปี ตอนอายุ ยี่สิบ เนี่ยผมก็ได้มีโอกาสไปคุยกับ ที่ปรึกษาด้านการเงินก็เป็น financial planner โดยย่อเลยนะเขาบอกว่าเนี่ยถ้าอยากมีไลฟ์สไตล์นี้มีลูกเท่านี้คน มีภรรยาเท่านี้คน ซึ่งคือคนเดียวนะ <laughs> แล้วก็อยากสมมติจะตายตอนสัก แปดสิบ เนี่ย ผมจะต้องมีเงินเก็บประมาณ สามร้อย ล้านบาท ซึ่ง โหฟังตัวเลขก็ตกใจมากนะ แต่ตอนนั้นคิดว่าเอ้ยเราทำได้นะแล้วก็พยายามทำ จากจากวันนั้นมาก็เลยทำทุกอย่างที่ได้เงินเยอะๆหมดเลยก็เช่นเป็นนักแสดงเป็นพิธีกร เป็นดีเจร้องเพลงอ่านสปอตโฆษณาพิธีกรอีเวนต์ รวมไปถึงบริษัทของตัวเองไม่ว่าจะเป็น ทำรายการโทรทัศน์ของตัวเองหลายๆรายการนะครับหรือว่าทำบริษัทยากับเพื่อนๆนะฮะ ถามว่าได้เงินเยอะไหมมันได้แต่ว่ามันแลกมาด้วยเวลา แล้วก็สุขภาพ แล้วก็ความเครียดที่มันไม่สามารถที่จะเอาคืนกลับมาได้ และนั่นคือสิ่งที่หนังสือเล่มนี้จะให้คุณคือ financial freedom ครับ เมื่อมี financial freedom แล้วเนี่ย ชีวิตเปลี่ยนไปยังไง ผมว่าหลักๆผมได้ ห้า เรื่องด้วยกัน ที่ทำให้ผมรู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่โชคดีมากๆ แล้วก็ผมอยากให้ทุกคนเนี่ยได้แบบนี้เหมือนกันหนึ่งคือ มีเงินใช้ แบบไร้กังวล มีเวลา แบบไร้กังวล สุขภาพดีแบบไร้กังวล และได้ใช้มันทั้งหมดนี้กับคนที่คุณรัก ที่สำคัญคือนานๆ ถ้าตัดออกไปข้อใดข้อหนึ่งผมว่าก็ไม่ใช่คนที่โชคดีแล้วล่ะ แต่จริงๆแล้วเนี่ยที่ที่ financial freedom ให้อะไรคุณคือให้ของละเอียด ของที่ประเมินเป็นราคาไม่ได้ เช่น เวลาที่ที่คุณได้อยู่กับคนที่คุณรัก อย่างเช่น คุณพ่อคุณแม่คุณ ครอบครัวคุณ แฟนคุณ หรือว่าลูกคุณ ได้ได้ทำสิ่งที่เรารักเราชอบจริง ๆ ที่ไม่ใช่ที่เงินไม่มีผลอีกแล้ว เช่นการได้ส่งน้องๆเอ่อเรียนต่อ ไม่ว่าจะเป็นที่มูลนิธิใดๆก็ตาม ให้เขาได้มีการศึกษาแล้วไปเป็นอนาคตของชาติ ไปเป็นกำลังสำคัญต่อไป ซึ่งซึ่งถ้าถามผมมันก็ประเมินเป็นเงินไม่ได้ และได้ไป อย่างเช่นมีเวลาส่วนตัว จะแบบตีกอล์ฟเมื่อไหร่ก็ได้ จะต่อยมวยเมื่อไหร่ก็ได้ คือทำอะไรก็ได้เลย ท่องเที่ยวรอบโลกก็ทำได้ โดยที่เหมือนทำการบ้านเสร็จแล้วครับ ตอนเด็กเราทำการบ้านกันใช่ไหมครับ ทำการบ้านเสร็จแล้วก็คงไม่ไปทำซ้ำใช่ไหมครับ ผมผมบอกว่าเหมือนกัน การมี financial freedom คือเหมือนคุณเหมือนคุณทำการบ้านเรื่องเงินเสร็จแล้ว คุณไม่ต้องมายุ่งกับมันอีกเลย ที่เหลือจากนั้นคือใช้ชีวิตตลอดไป ถ้าถามว่าก้าวต่อไปคืออะไรผมว่า ผมว่ามันคือการการส่งต่อความสำเร็จนี้ ผมว่าความสุขที่แท้จริงอีกอย่างหนึ่งคือการสร้างการสร้างคุณค่าให้กับคนอื่น ถ้าเราสามารถนอกจากส่งความรู้นี้ได้ เราสามารถทำให้คนอื่นมีแบบเราได้เหมือนกัน เช่นทำให้เขาเกษียณเร็วได้เหมือนเรา มี passive ที่ massive เหมือนเรา หกเจ็ดหลักได้เหมือนกัน ส่วนใครที่สนใจข้อมูลหนังสือเพิ่มนะครับ หรือข้อมูลเกี่ยวกับผมเพิ่มก็สามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ได้นะครับ ไม่ว่าจะเป็นเว็บไซต์ Facebook Fanpage Instagram หรือแม้ตัวหนังสือเองที่ชื่อว่าเหนื่อยชั่วคราวสบายชั่วโคตร ขอให้ทุกคน เหนื่อยแค่ชั่วคราว แล้วสบายชั่วโคตรด้วยกันครับ